เนาะโอเคเดี๋ยวเราเสิร์ฟกันเลยค่ะ เสิร์ฟแล้วนะคะทุกคน นี่ นี่นะคะ นี่อุ้ยน่ากินมากเลยทุกคน น่ากินน่ากินหมูสามชั้นเหลืองน่ากินมากเลย เรียบร้อยเราจะเรียบร้อยมามามาหม่ำด้วยกันทุกคนมามามาดีค่ะ เช้านี้ครูพรจะพาทำเมนูอะไรเอ่ยผักบุ้งอีกแล้วนะคะ หั่นเสร็จเรียบร้อยนะคะ ไม่หนีไม่พ้นนะผักในสวนนี่แหละนะคะ วันนี้ผักบุ้งเยอะก็เลยเอาแขนงผักบุ้งมาผัดนะคะนี่แขนงผักบุ้งเนาะเราจะทำ ผัดเผ็ดผักบุ้งใส่หมูสามชั้นนะคะ ทุกคนก็เมนูง่ายๆนะคะ เท่าที่มีนะคะ ก็นี่นะคะ เราก็จะมีนี่นะคะพริกแกงสำเร็จนะคะพริกแกงสำเร็จเลือกพริกแกงสำเร็จเพราะว่ามันจะไม่เผ็ดมากนะคะ เพราะว่าพี่เขยจะกินอะไรเผ็ดๆไม่ค่อยได้นะคะ ก็จะใส่ไอ้นี่นะคะ น้ำตาลไปจึงนึงนะคะ น้ำตาลปี๊บเนาะอันนี้เราก็จะหั่นฝอยนะคะ เพื่อที่จะโรยนะคะ พี่สาวบอกว่าบางคนเขาเรียกผัดพริกผักบุ้งนะคะ โอเคมาเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยนะทุกคนนี่หั่นเรียบร้อยนะคะมะกรูด เราก็จะเจียวน้ำมันหมูสามชั้นออกก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยเทน้ำมันออกมาจากกระทะนะคะ ก่อนนะคะ น้ำมันออกมาก่อนแล้วเราเทน้ำมัน ออกมาจากกระทะแล้วเราค่อยผัด นะคะเราก็จะเอาออกเลยนะคะนี่นะคะ เอาออกแล้ว ออกจากกระทะนะคะ เพื่อที่ให้น้ำมันมันหดหายนิดนึงเนาะ <coughs> นี่นะคะ แล้วเราก็จะ ทำการผัดต่อไปนะคะ ใส่พริกแกงลงไปนะคะ ใส่พริกแกงนิดเดียวนะคะ
ผักบุ้งผัดพริกแกง
ผักบุ้งผัดพริกแกงพี่สาวบอก
มันจะถูก
เราก็เรียกผิดเรียกถูกนะทุกคนใส่หมูลงไปนะคะ หมูที่เรารวนแล้วนะคะ เหลืองๆน่ากินน่ากินนะคะ เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมโอ้หน้าตาสดใสนะคะ หน้าตาดีหน้าตาดีหอมด้วย หอมนะพริกแกงเขานี่จะ กลิ่นขมิ้นมาเลยนะคะกลิ่นขมิ้นแรงมากเลยนะคะ
พริกใส่
นะคะ แล้วก็ใส่ในส่วน ลำต้นลงไปก่อนนะคะ เพื่อที่ให้ลำต้นมันสุกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวสวจะเคี้ยวไม่ได้นะปิดฝาไว้ก่อน ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ ให้ลำต้นสุกก่อนนี่นะคะ เราก็เติมน้ำไปนะคะ ตอนนี้ก็ก้านก็สลบเลยนะคะ เมื่อกี้ลืมใส่น้ำนะคะ ทุกคนใส่ไปแล้วแล้วก็ปิดฝาต่อนะคะ นี่นะคะ ส่วนลำต้นสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการปรุงก่อนแล้วเราค่อยใส่ส่วนใบลงไปนะคะ นี่ ใส่น้ำอะไรลงไป
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วย
หมูลงไป
นี่นะคะ น้ำตาลปี๊บนะคะ นิดหน่อยพอนะคะ ให้หวานปลาแรมก็พอนะคะ
ใส่
แล้วก็ใส่น้ำปลาสักนิดหนึ่งนะคะ
ใส่ พอ
เดี๋ยวก็จะใส่ส่วนใบลงไปแล้วนะคะ ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปรุงเสร็จแล้วเราก็ใส่ส่วนใบลงไปเพราะว่าลำต้นสุกไปแล้วเนาะ ผักบุ้งมาทั้งสวนนะคะทุกคน <laughs> ผักบุ้งมาทั้งสวน อันนี้คือ
ได้ที่แล้ว
เดี๋ยวเราจะเตรียมเสิร์ฟเลยนะคะทุกคน เตรียมเสิร์ฟเลยนะ เรียบร้อยเลยนะคะ เป็นไงมั่ง น่ากินไหมคะ อาจจะไม่สีสันไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเราจะเน้นจืดๆเนาะ นี่นะคะ ใส่ใบมะกรูด
อันเสร็จ
ใบมะกรูดหั่นฝอย เดี๋ยวพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ ผักบุ้งผัด พริก นะคะ พริกแกงนะคะ เสิร์ฟแล้วนะคะทุกคน นี่
เนาะ
นี่นะคะนี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
อุ้ยน่ากินมากเลยทุกคน น่ากิน น่ากิน โอ้
ไม่รู้
หมูสามชั้นเหลืองน่ากินมากเลย เรียบร้อย เราจะตักใส่ชามนะคะ เนื่องจากใส่จานมันจะเวลาตั้งโต๊ะมันเกะกะนะคะ
ใส่ถ้วย
ก็เลยใส่ถ้วยนะคะ นี่ เรียบร้อย มา มา มาหม่ำด้วยกันทุกคน มา มา มา